ฮะ ถ้าสังเกตว่าเริ่มที่อยู่แล้ว
ครับโอ้
เพราะว่า
ทาน
ครับ
เป็นไงพ่อใหญ่
เอากุ้งมาใส่
ครับปลาร้าอีสานครับ
คักอยู่บ่พ่อใหญ่ เป็นไงคักอยู่บ่
สุดยอด
โอ้ย
นะครับนี่ปลาร้าอีสานครับ พ่อใหญ่ภารโรงพากินครับ เนี่ยครับ พ่อใหญ่ภารโรงพากินอีสานครับ
เจ๊ได้คนกินเขา
พี่น้อง สีกปลาแดกพี่น้อง
ครับ ตอนปลาร้าใหญ่ครับ นัวครับ นัวมาก อร่อย
ประมาณแล้วเขาจะจับไปแล้ว
สีกปลาแดกพี่น้อง เป็นไงพ่อใหญ่เศษ
มาลูก เอาไปรับลงเลย
ไปใส่ปลาแดกตายเบิดครับ เจ๊งเบิดปลาแดก
เลี้ยว <laughs>
เอ้า
สายเลี้ยวอีสาน โอ้ย นี่ดิ ส้ม
พี่มานั่งข้างพญาอุดพี่ มานั่งข้าง
แบบเนื้ออีสานครับ อร่อยแล้วครับ พ่อใหญ่ภารโรงพากินครับ พ่อใหญ่ภารโรงพากินครับ เนื้ออีสานนะครับ
ส้มครับ ส้มงัวพี่น้อง
ครับ ส้มงัวบักพริกดิบครับ อีสานนะครับ ครับผม
มาพ่อใหญ่เนาะ
หรือจะจับมะม่วงบ่
โอ้ย ของแถมพี่น้อง ครบบักพริกเลยพ่อครับ
หรือจะอยู่หัน ว่าอยู่หันไปยับมันนี่เข้าไปตัว
เฮ้ยพ่อใหญ่ โอ้ย สีกปลาแดกครับพี่น้อง
ออกจากกันเลย แหนมอยู่ ว่าแหนมแกนโค้งครับอยู่มา ตูดของเขา เออ
เอาบวงมาอีกเลยเว้ย บวงมาอีก
บวงมาอีก ต้ม ต้มครับ
บวงมาอีกนะ
ได้เลี้ยวเลย ได้เลี้ยว ได้เลี้ยว
มาครับ กินข้าวกันครับ เอาเตียงครับ
กินมะม่วงถึงเขา ครับ รอน้ำกันครับ คู่อีสานพากินข้าวครับ พ่อใหญ่ภารโรงครับ บันไดครับ
ได้เลี้ยวเลยครับ เมนูปลาแดก บ่ โอ้ย สุดยอดแล้วปลาแดก
ส้มงัวพี่น้อง
ลุงแอดกินอะไรกับหมู
ส้มงัว
ก็แหงมาให้ห่วงเนี่ยไม่บอกเลยนะ ห่วงก็อยู่
ผู้สาวเพิ่นเห็นแล้ว
คนมักปลาแดกนะ
ผู้สาวอยู่นครเพ็งเห็นแล้ว นั่งกินปลาแดก
เบิดแล้ว มันเหลือมันมีหน่อยเดียว
โอ้ย น่าสนพ่อใหญ่
เอา
วุ้นเอาแบบพริกเลยวุ้น บอกเลย
เดี๋ยวไปเอาอยู่ เดี๋ยวเอาอยู่
เอาลองมาลองบอกไป
ขึ้นมา
ปลาแดกครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปเอาอยู่ มาเลยพ่อใหญ่มาเลย
เลย
แซ่บ อยู่วัด
นี่แหละปลาแดกพี่น้อง
เอาเรื่องให้ครับ เรื่องงูเนาะ
เบิ่งเลย กินก็แซ่บ
พี่น้อง
บ้านมากินข้าวบ้าน
ลงมันคำกินแน่นเรียวเนาะ
มันเบิดแล้ว
มัน
มีหน่วยเดียว มันเหลือหน่วยเดียว
ล้างเฮือนพ่อใหญ่ ล้างเฮือนพ่อใหญ่ มันบ่สม เรื่องเฮือนพ่อใหญ่
ต้มบ่มา เออ มา ซดเดียวก่อน
เอาบ่วงมาเข้าอีกหน่อย เอ้ย มันร่างกายกะจับบ่ว่างบ่วง
เดี๋ยวครับ
พี่น้อง ต้ม ต้ม ต้ม
อาหารอีสานครับ
โอ้โห ลวกปลาเลย จะไข่เห็ดหัวเก่าได้
อย่าได้
โอ้
ไปซด ไปซดใส่กล่อง หายเลี้ยว อยู่ในวัดมื้อนึงนะครับ หมอน่ะกินน้ำปูดจนตัวหมดปลาเขา
บ่นอน
แล่นดีเลย มันยกบกใหญ่เลย